สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีแฟนบอลชาวไทย วันนี้มาเปิดสถิติสุดทึ่งของทัพดาวทอง หรือทีมชาติเวียดนามที่มีสถิติข่มไทยนะ ไม่เคยแพ้ทีมจากอาเซียนยาวนานกว่า ห้า ปีเต็ม ในการแข่งขันซูซูกิคัพ ทีมชาติเวียดนามก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอย่างภาคภูมิ หลังจากการเข้าคุมทีมของ ปาร์คฮังซอ กุนซือมากประสบการณ์ชาวเกาหลีใต้ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แถมยังไม่เคยปราชัยทีมจากภูมิภาคเดียวกัน ในการเผชิญหน้าถึง สามสิบห้า นัดก่อนหน้านี้ โดยการพ่ายแพ้ครั้งหลังสุดของเวียดนามที่มีต่อทีมในย่านอาเซียน นับเฉพาะเกมในระดับ เอ แมตช์ ต้องย้อนหลังไปเมื่อปี สองพันสิบหก ในการแข่งขันศึกฟุตบอลซูซูกิคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก ซึ่งทัพดาวทองบุกไปแพ้อินโดนีเซีย หนึ่งต่อสอง เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมปี สองพันสิบหก ก่อนจะกลับมาเสมอ สองต่อสอง ที่มีเดียนสเตเดียม ในนัดที่สอง ซึ่งในทีมชุดนั้น ยังมีการคุมทีมของเหงียนฮูถัง ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นปาร์คฮังซอในเวลาต่อมา ส่วนการแพ้ทีมชาติไทยครั้งล่าสุดของเวียดนาม นับเฉพาะเกมในระดับ เอ แมตช์ เกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบสอง กลุ่ม F ซึ่งทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง บุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับทัพดาวทองได้ถึงถิ่น สามประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสิบห้า ขณะที่ปาร์คฮังซอยังคงมีสถิติที่ยอดเยี่ยม ในการคุมทีมชาติเวียดนามพบกับเพื่อนร่วมภูมิภาค โดยจาก สามสิบห้า นัดที่เจอกัน ชนะไปได้ถึง ยี่สิบแปด นัดเสมอ เจ็ด นัด และยังไม่เคยแพ้ใคร ในการแข่งขัน เอ เอฟเอฟ ซูซูกิคัพ ในวันนี้นะครับ ต้องติดตามดูว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้หรือเปล่า เรากองเชียร์ชาวไทยต้องตามลุ้นกัน ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ